วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของผมที่จะได้มีสมาชิกใหม่นั่นก็คือรถสไลด์แบบกล่องของขวัญนั่นเองครับ และผมก็สั่งผูกโบมาให้เรียบร้อย เพื่อสื่อถึงของขวัญชิ้นสำคัญที่สุดที่ลูกค้าจะได้รับ และรถคันนี้ก็จะมาช่วยในภารกิจของเรานะครับ ให้ถึงมือลูกค้าแบบภาคภูมิใจและก็สวยงามที่สุดนะครับ เพราะวันนั้นก็เป็นวันสำคัญนะครับของเขาเช่นกัน และวันนี้นะครับผมก็มีภารกิจแรกที่จะออกเดินทางไปส่งมอบความสุขให้กับลูกค้านะครับ ให้ถึงมือและหน้าบ้านกันนะครับ รถคันแรกที่เราจะนำไปก็คือเจ้า BMW G30 หล่อๆคันนี้นี่เองนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณลูกค้ามากๆที่ดูเรานะครับมาจากประเทศสิงคโปร์นะ ดูออนไลน์นะครับ แล้วก็ทำการจองแบบไม่เห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะครับ ต้องขอบคุณมากๆที่เชื่อใจเรานะครับ พอพี่เขากลับมาเมืองไทยนะครับ ก็เลยได้นัดวันส่งมอบกัน และเราก็ออกเดินทางจากกรุงเทพไปหาพี่เขาให้ถึงหน้าบ้านนะครับ
เจอกันอุบลครับผม
ของที่สั่งได้เลยนะครับ
และเราก็ออกเดินทางจากกรุงเทพไปหาพี่เขายันถึงประตูหน้าบ้านนะครับ พอไปถึงพี่เขาก็เห็นรถตัวจริงแล้วก็ถูกใจมากๆนะครับ
และขณะนี้นะครับต้นตาลก็มาส่งถึงอุบลราชธานีแล้วครับไปดูครับว่า BM 5นี้ใครเป็นเจ้าของและเหตุผลใดถึงสรุปกับต้นตาลครับตามมาครับ พี่ไก่สวัสดีครับพี่หญิงชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
พี่กุ๊กไก่สวัสดีครับพี่ครับพี่แป๊ะนิดนึงครับถามนิดนึงครับว่าการเลือกรถครั้งนี้ทำไมถึงเลือกติดกับต้นตาลยูคาครับ
ครับ จริงๆเต็นท์เนี่ยผมมองมานาน
ครับ
ดูมาสักพักแล้วล่ะ
ครับ
ด้วย มันเป็นอะไรที่โดนใจรถแต่ละคันผมบอกได้เลยว่าด้วยคุณภาพ
ครับ
เนี่ยผมบอกได้เลยแล้วก็วันนี้ได้ เชื่อไหม
ครับ
คุณเอกซื้อรถไม่ได้ไปดูรถเลย
ใช่ลืมบอก
อ่า
อันนี้ผมไม่ได้ไปดูรถแล้วก็ไม่ได้คุยกันด้วยเนี่ยแล้วก็ส่งตรงมาผมเชื่อมั่นในเต็นท์ของคุณต้นตาลนะครับแล้วก็ถูกใจเลย
ไว้ครับ ไม่ได้คุยกันคุย ต้นตาลใช่ ถูกใจ
วันนี้ได้รับรถแล้วก็ การบริการ
ครับ
โอ้โหแล้ว มาจากกรุงเทพรถ
<laughs> ครับครับพี่
ของขวัญมาให้
ไปออกของขวัญมาให้เลย
เป็นของขวัญให้กับภรรยา
ให้ภรรยาใช่ไหมครับนี่ครับซื้อให้ภรรยาสุดสวย
<laughs>
แล้วตอนที่พี่เลือกรถในส่งกับพี่ผู้หญิงดูไหมครับ
ถูกใจ ส่งให้ดูครับ
ต้องให้ดูด้วย
ดูในคลิปแป๊บเดียวบอกว่า
เดี๋ยวในคลิปแป๊บเดียว
อนุมัติเลย
อนุมัติ
ครับ
<laughs> ส่วนดอกไม้นี่พี่เซอร์ไพรส์ภรรยาใช่ไหมครับ
นะ
นะครับ
ถือว่าถูกใจมากถูกใจมากครับถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเต็นท์นี้
ถูกใจมากนะพี่ก็ ต้นตาลของเราก็ผมตัวแทนกับคุณต้นนะครับผมจะไม่ได้มาเองก็
นะครับ ครับครับ อ่า
ขอบคุณพี่แป๊ะอย่างมากขอบคุณพี่อย่างมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับรถสวยๆ
ครับขอบคุณครับผม
นะครับ
เราเองก็มีความสุขมากๆเช่นกันที่เห็นลูกค้าชอบรถของเรานะครับ จากนั้นพี่เขาก็มีรถเทิร์นให้เรานำกลับมาด้วย ก็คือเจ้าเบนซ์ดำดำดุดุคันนี้นี่เองนะ แถมแต่งมาแล้วซะด้วยนะ อย่างเช่นกระจังหน้า GT แบบนี้นะครับล้อแม็ก 19 สี two-tone แบบนี้ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทรง 63 แบบนี้นะครับท่อเธอก็ใส่มาให้ครบชุดนะครับ แถมสีก็ยัง wrap เป็นแบบดำด้านมาซะด้วย บอกเลยว่าดุสุดๆนะครับคันนี้ และตัวรถนะครับก็ค่อนข้างเรียบร้อยมากๆ ทั้งภายนอกและภายใน แอบบอกเลยว่าภายในเนี่ยกริบมากนะครับ พี่เขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะ กุญแจสำรองอยู่ครบนะครับ ที่ชาร์จ plug-in มีครบถ้วนหมดเลยนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าคันนี้ perfect เลยนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลทั้งซื้อและขายโดยที่ไม่เห็นรถนะครับ และขอบคุณลูกค้าที่ชื่นชอบในการแต่งรถของเราด้วยนะครับ และแล้วภารกิจแรกเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ